ครับในระดับต่อไปนะครับเราก็จะลงรายละเอียดนะครับถึงการวิเคราะห์นะครับสภาพปัญหาของตัวองค์กรปกครองท้องถิ่นไทยนะครับอย่างรอบด้านนะครับว่าในขณะนี้สภาพปัญหาขององค์กรปกครองท้องถิ่นไทยในภาคปฏิบัติการรูปธรรม นะครับที่ทางนักวิชาการนะครับทางนะครับผู้เชี่ยวชาญต่างๆรวมไปถึงภาคปฏิบัติการจริงที่เป็นข้าราชการนักการเมืองในท้องถิ่นได้สะท้อนว่าขณะนี้นะครับองค์กรปกครองท้องถิ่นไทยเนี่ยมีสภาพปัญหาอะไรบ้าง ปัญหาแรกนะครับที่เราพบเจอกันก็คือปัญหารูปแบบโครงสร้างขององค์กรปกครองท้องถิ่นนั้นนะครับยังไม่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริง อย่างที่ผมได้อธิบายนะครับใน เทปที่ผ่านมานะครับว่าองค์กรปกครองท้องถิ่นไทยนะครับมีสองรูปแบบ นะครับคือรูปแบบทั่วไปอันประกอบไปด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลนะครับองค์การบริหารส่วนตำบล และรูปแบบพิเศษก็คือเมืองพัทยาและกรุงเทพ การที่มีโครงสร้างนะครับ ที่มีความหลากหลายแบบนี้ก็กระทบนะครับต่อเอกภาพต่อมาตรฐานนะครับในการให้บริการสาธารณะแก่ประชาชน ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือความไม่สอดคล้องและไม่เป็นไปตามมาตรฐานในโครงสร้างขององค์กรปกครองท้องถิ่นในระหว่างพื้นที่เขตชนบทและเขตเมืองรวมไปถึงการทับซ้อนกันนะครับในพื้นที่ที่มีภูมิสังคมคล้ายคลึงกันซึ่งส่งผลให้ไม่สามารถรองรับภารกิจและสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพเรื่องนี้นะครับเป็นปัญหาในเชิงโครงสร้างประการต่อมาฮะปัญหาคุณสมบัตินะครับและลักษณะต้องห้ามของผู้บริหารและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น เราพบว่าที่ผ่านมานะครับหลายๆองค์กรปกครองท้องถิ่นนะฮะมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้บริหารและสมาชิกขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยังไม่มีมาตรฐานเดียวกันกับ นะครับนักการเมืองระดับชาตินะครับและพบว่า ในการทำหน้าที่ของนะครับผู้บริหารและสมาชิกสภาแต่บางครั้งก็ขาดความรู้ความเข้าใจในบทบาทนะครับอำนาจหน้าที่ของตัวเอง นะครับมีลักษณะการใช้อำนาจหน้าที่ที่ไม่ค่อยถูกต้อง ไม่เข้าใจกฎระเบียบไม่เข้าใจอำนาจหน้าที่ไม่มีความรู้ในด้านกฎหมายนะครับที่ดีพอและบางครั้งก็มีพฤติกรรมการใช้อำนาจโดยมิชอบเหล่านี้เป็นปัญหาในเชิงคุณสมบัติที่จะต้องคิดอ่านแก้ไขกันในระยะยาวทั้งในเรื่องคุณสมบัติของผู้สมัครตลอดจนความรู้ความสามารถความเข้าใจจุดยืนทางอุดมการณ์ในการที่ทำงานรับใช้ประชาชนในท้องถิ่นและนะครับไม่มีความคิดในเชิงที่จะเข้าไปแสวงหาผลประโยชน์นะครับในองค์กรปกครองท้องถิ่น ประการต่อมานะครับปัญหาหน้าที่และอำนาจขององค์กรปกครองท้องถิ่นที่ยังมีความไม่ชัดเจนมีกฎหมายหลายฉบับนะครับกฎหมายเหล่านั้นก็ระบุอำนาจหน้าที่นะครับก็ทับซ้อนกันบ้างไม่สอดคล้องกันบ้างเกิดส่งผลกระทบต่อการอ่านทำความเข้าใจนะครับหรือการนำไปปฏิบัติของผู้มีหน้าที่ที่จะนะครับนำกฎหมายนำอำนาจหน้าที่เหล่านี้ไปปฏิบัติรวมไปถึงนะภารกิจหลายๆอย่างนะครับที่ยังไม่ถ่ายโอนให้แล้วเสร็จ จากภารกิจที่ไปเคยเป็นของส่วนกลางส่วนภูมิภาคก็ยังไม่ถ่ายโอนให้กับองค์กรปกครองท้องถิ่นให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์การปฏิบัตินะฮะการแก้ไขปัญหาจึงมีลักษณะที่นะครับสร้างความทับซ้อนสิ้นเปลืองงบประมาณไม่ตอบสนองความต้องการที่แท้จริงของประชาชน ปัญหาต่อมาคือปัญหาการเงินและการคลังของนะครับกระบวนการงบประมาณในท้องถิ่นที่นะครับเกิดความลักลั่นอย่างที่ผมเคยนำเรียนหลายๆครั้งนะครับ การหารายได้บางท้องถิ่นหารายได้ได้เยอะบางท้องถิ่นหารายได้ได้น้อยงบประมาณเงินอุดหนุนไม่เพียงพอก็ไม่สามารถที่จะบริหารจัดการนะครับสนองตอบต่อความต้องการแก้ไขปัญหาสาธารณะให้กับประชาชนในท้องถิ่นได้อย่างทั่วถึงรอบด้านปัญหานะครับงบประมาณไม่เพียงพอนะครับองค์กรปกครองท้องถิ่นไม่สามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนหรือปัญหาความเหลื่อมล้ำในการบริการสาธารณะได้เนื่องจากงบประมาณขององค์กรปกครองท้องถิ่นหลายๆที่ไม่เพียงพอแต่หลายๆที่นะครับมีงบประมาณเยอะเกินความจำเป็นนะครับจึงนำเงินไปใช้อย่างไร้ประสิทธิภาพและในท้ายที่สุดนะครับก็นำมาสู่การใช้จ่ายที่ ไม่นะครับสอดคล้องกับสภาพความจำเป็น นำไปสู่ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันอย่างที่เราเห็นกันในหน้านะครับช่องทางการสื่อสารสาธารณะที่บางท้องถิ่นมีงบประมาณเยอะมากเยอะจนไม่รู้จะทำอะไรก็เอาไปทำเสาไฟนะครับที่มีปัญหาเรื่องการคอร์รัปชันเอาไปใช้จ่ายนะครับในเรื่องที่ไม่สมควรใช้จ่ายในขณะที่หลายองค์กรปกครองท้องถิ่นนั้นไม่มีงบประมาณเพียงพอที่จะพัฒนาท้องถิ่น นะครับประการต่อมานะครับปัญหาเรื่องนะครับการจัดบริการสาธารณะและกิจกรรมสาธารณะ นะครับที่ไม่สอดคล้องนะครับก็คือบางครั้งก็ขาดโครงสร้างนะครับบุคลากรที่ไม่พอเพียงอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นเวลาพูดถึงนะครับมิติของบุคลากรก็จะมีเรื่องของทัศนคติเกี่ยวกับนะครับความเป็นข้าราชการข้าราชการส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งนะซึ่งเข้าใจว่าปัจจุบันคงจะเป็นส่วนน้อยนะครับที่มองว่าศักดิ์ศรีข้าราชการ ในองค์กรปกครองท้องถิ่นนั้นต่ำกว่าข้าราชการส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ซึ่งอย่างที่ผมได้นำเรียนว่าเป็นทัศนคติที่ผิดข้าราชการส่วนไหนไม่สำคัญนะครับข้าราชการจะมีศักดิ์ศรีสูงก็ต่อเมื่อข้าราชการคนนั้นทำงานรับใช้ประชาชนด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจในฐานะที่ประชาชนเป็นผู้นะครับจ่ายภาษีให้เป็นเงินเดือนของข้าราชการเหล่านั้นนะครับประการต่อมานะครับในการบริการจัดการสาธารณะและกิจกรรมสาธารณะพบว่ายังขาดความรู้ความเข้าใจในกิจการที่เกี่ยวข้องกับภารกิจขนาดใหญ่ที่องค์กรปกครองท้องถิ่นนั้นยังไม่สามารถขับเคลื่อนได้นะครับเกิดข้อจำกัดในงบประมาณนะครับขาดการทำงานบูรณาการร่วมกันขององค์กรปกครองท้องถิ่นกับภาคส่วนอื่นๆในในท้องถิ่นนะครับซึ่งอันนี้ครับเป็นปัญหาในการจัดบริการสาธารณะและกิจกรรมสาธารณะขององค์กรปกครองท้องถิ่นที่ยังไม่สามารถให้บริการกับประชาชนได้อย่างทั่วถึงนะครับประการต่อมาเป็นปัญหาหลักปัญหาใหญ่ในทางหลักการทางการเมืองการปกครองและในหลักการทางรัฐศาสตร์ก็คือปัญหาการขาดการมีส่วนร่วมของประชาชน ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างจำกัดก็คือไปมีส่วนร่วมแค่การเลือกตั้งซึ่งแค่นี้ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้กระบวนการการปกครองท้องถิ่นนั้นนะครับมีประสิทธิภาพตอบสนองความต้องการประชาชนนะครับและนะครับแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันถ้าประชาชนมีส่วนร่วมอย่างรอบด้าน ร่วมตัดสินใจ ร่วมคิด ร่วมดำเนินการร่วมประเมินผลและร่วมเรียนรู้ถอดบทเรียนไปด้วยกัน ถ้าองค์กรปกครองท้องถิ่นใดมีประชาชนมีส่วนร่วมอย่างรอบด้าน หลักการและประสบการณ์ที่ผ่านมาในหลายๆประเทศพบว่าองค์กรปกครองท้องถิ่นเหล่านั้นจะเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นที่สามารถขับเคลื่อนสร้างระบบธรรมาภิบาลตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริงและที่สำคัญช่วยสร้างบรรยากาศการเมืองในระบอบประชาธิปไตยได้อย่างเข้มข้น ในส่วนนี้ต้องยอมรับว่าประเทศไทยนั้นปัญหาการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนในการปกครองท้องถิ่นนั้นยังมีข้อจำกัดอยู่พอสมควรนะครับปัญหาประการต่อมาคือการกำกับดูแลนะครับซึ่งแน่นอนว่าการปกครองท้องถิ่นนั้นอยู่ภายใต้หลักการกระจายอำนาจการกระจายอำนาจหมายความว่าองค์กรปกครองท้องถิ่นนั้นมีอิสระในการบริหารจัดการเพราะองค์กรปกครองท้องถิ่นมีฐานะเป็นนิติบุคคลมีอิสระในการที่จะกำหนดงบประมาณมีอิสระในการตัดสินใจมีอิสระในการกำหนดนโยบายเพราะฉะนั้นการกำกับดูแลนะครับของรัฐบาลกลางและราชการส่วนภูมิภาคจะต้องกำกับดูแลตามกฎหมายกำหนดแต่ปรากฏว่าในข้อเท็จจริงพบว่าการกำกับดูแล นะครับของราชการส่วนกลางก็ดีราชการส่วนภูมิภาคก็ดียังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้ทำให้หน่วยการปกครองท้องถิ่นเนี่ยจึงมีฐานะเป็นส่วนราชการที่ถูกควบคุมมากกว่ากำกับและปัญหาประการสุดท้ายที่เป็นปัญหาใหญ่ของการปกครองท้องถิ่นไทยก็คือปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งเป็นปัญหาที่เป็นแมลงร้ายที่ทำให้นะครับประชาชนจำนวนมากนะครับเกิดความไม่สบายใจนะครับที่มีการกระจายอำนาจและมีกระบวนการการปกครองท้องถิ่นที่ให้อิสระการปกครองท้องถิ่นนะครับเพราะเห็นว่ามันมีการทุจริตทั้งในระดับที่เป็นตัวบุคคลก็คือนักการเมืองทั้งผู้บริหารสมาชิกสภาและข้าราชการประจำรวมไปถึงการทุจริตในการบริหารงานขององค์กรและองค์การการทุจริตในการตรวจสอบนะครับในกระบวนการ นะครับกฎระเบียบต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่นะครับทำลายความน่าเชื่อถือความทำลายความน่าเชื่อมั่นนะครับของการปกครองท้องถิ่นไทยนะครับแต่ระยะยาวผมก็เชื่อมั่นนะครับและมั่นใจว่าถ้าประชาชนให้ความสำคัญให้ความสนใจเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการการปกครองท้องถิ่นเยอะๆนะครับการนะครับทุจริตคอร์รัปชันนั้นก็จะถูกกำกับติดตามถูกตรวจสอบจากภาคประชาชนอย่างเข้มข้นรอบด้านรวมไปถึงการแก้ไขปัญหาทางกฎหมายให้นะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นมีบทลงโทษที่รุนแรงมากขึ้นเพื่อให้เกิดความหวาดกลัวนะครับและสิ่งที่สำคัญผมเชื่อว่ากระบวนการกระจายอำนาจและการปกครองท้องถิ่นนะครับจะสร้างนักการเมืองที่มีอุดมการณ์ตั้งใจทำงานเพื่อท้องถิ่นของเขานะครับเพื่อนะครับชุมชนของเขาและนะครับจะไม่ทุจริตคอร์รัปชันซึ่งมันเกิดขึ้นมาแล้วในประสบการณ์ของประเทศต่างๆแน่นอนนะครับการปกครองท้องถิ่นไทยเนี่ยเราผ่านมาหนึ่งร้อยปีตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบ แต่ผมอธิบายหลายครั้งว่าเราเพิ่งมาตั้งหลักได้เอาปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบปัจจุบันปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยี่สิบปีที่ผ่านมาหรือว่าประมาณสามสิบปีนะเรามีการก้าวกระโดดในหลายๆมิติ แต่เราก็ยังมีปัญหาแต่ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยไม่ใช่ปัญหาที่เราจะยุติไม่ส่งเสริมกระบวนการการกระจายอำนาจและการปกครองท้องถิ่นเพราะมองว่านี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่จะต้อง ช่วยกันนะครับคนละไม้ละมือเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้การปกครองท้องถิ่นไทยเนี่ยนะครับปราศจากการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งถ้าเราแก้ปัญหาอันนี้ได้ผมก็เชื่อว่ากระบวนการการกระจายอำนาจและการปกครองท้องถิ่นเราเนี่ยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศในระยะยาวนะครับครั้งหน้านะครับ เราก็จะมาดูครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้อธิบายถึงปัญหาการปกครองท้องถิ่นไทยทั้งหมดครั้งหน้านะเรามาดูกันว่าแนวโน้มในอนาคตที่นะครับการปกครองท้องถิ่นไทยนะจะเป็นไปในทิศทางใดนะครับติดตามกันครั้งหน้านะครับครั้งนี้ก็ขอนะครับจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ